สามคนนี้มีอะไรที่แบบรับน้องใหม่
มีไหม
เอาอะไรไปรับเนอะ
ไม่มีอะไรจะรับเขาอะพลังเขาเยอะฮะไอเรากลายเป็นเสือน้อยไปเลย
พวกมึงรู้ใช่ไหมว่าเหยียบตีนใครอยู่
ถ้าไม่ตายแกเท้าแกผมว่าน่าจะประมาณ45มั้ง
รองเท้าใหญ่มาก
ใหญ่มากตีนใหญ่มาก
มันลอยมาทีนึงมันว่าปั้ง
ตีน
แล้วอันนี้ผมระบายหน่อยได้ไหม ที่ผมบอกว่าเอาผมมาฆ่าไหม
เออ
ตกลงกับผมว่าเอ้ยโน่ กระทืบทีเดียวผ่าน ล่อไป7 ที
แล้วก็ทืบมาใส่เซฟอย่างดีที่ท้องโดนไหน
เข้าเป้า วาโทโนอะมะมะ วาวา ระดมยิงมันเลยวะ ระดมยิงมันเลยวะ
วาโธโนอะ มะมะวาวา
ครั้งนี้เรียกว่าครบรสครับแล้วเรา3คนเนี่ยก็จะรวมตัวกันเพื่อลุมเสือฝ้าย
ใช่แล้วก็บวกกันเองด้วยหลายอย่างมากครับต้องติดตาม